ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปตารางเงินเข้าบัตรคนจน ประจำเดือนธันวาคม 2566 ซึ่งสำหรับเดือนนี้จะมีกลุ่มพิเศษรับเงินธงฟ้าเพิ่ม 300 บาท และได้รับรวมทั้งสิ้น 2,700 บาท ทั้งนี้กลุ่มผู้สูงวัยจะมีเงินช่วยเหลือ 600 บาท จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มนี้เป็นเดือนสุดท้ายด้วย วันแรกที่มีการโอนเงินเข้าบัตรคนจน จะตรงกับวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 โอนเข้ามา 3 รายการ ซึ่งรายการที่ 1 จะเป็นค่าโดยสารค่ารถขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน กดเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ ด้วยการนำบัตรประชาชนไปชำระค่าโดยสารสาธารณะใดก็ได้ อาทิ ขสมก บขส รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามหานคร รถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือว่ารถไฟทั่วไป ซึ่งครอบคลุมถึงรถเอกชนร่วม ขสมกร่วม รถเอกชนต่างๆ รถสองแถวรับจ้างแล้วก็เรือโดยสาร รายการที่ 2 ส่วนลดค่าก๊าซ LPG 80 บาทต่อ 3 เดือน กดเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้ ทุกคนได้รับสิทธินี้ โดยใช้บัตรประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วม ซึ่งไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา 3 เดือนและไม่เกินวงเงินที่กำหนด รายการที่ 3 ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท กดเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้ สามารถนำไปซื้อของใช้จำเป็นในการดำเนินชีวิต การศึกษา การเกษตร ซึ่งใช้ได้ตามร้านธงฟ้า ใช้ได้ไม่กำหนดครั้ง และใช้ได้ตามวงเงินที่กำหนด ส่วนอีกกลุ่มพิเศษจะได้รับเงินเพิ่มอีกเป็น 2,700 บาท คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนแล้ว ภายในวันที่ 27 ตุลาคม จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน ย้อนหลังให้ 8 เดือนเต็ม วันที่ 2 ที่มีการโอนเงินเข้าบัตรคนจน จะตรงกับวันพุธที่ 6 ธันวาคม โอนเข้ามาจำนวน 1 รายการก็จะเป็นเงินผู้สูงอายุเพิ่มเติม รอบเก็บตกรอบสุดท้ายจำนวนเงิน 600 บาท กดเงินสดได้และสามารถสะสมได้ วันที่ 3 ที่มีการโอนเงินเข้าบัตรคนจน จะตรงกับวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 โอนเข้ามาจำนวน 2 รายการ รายการแรกก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรี 100 บาท โดยคลังเป็นผู้จ่ายให้ไม่ต้องสำรองจ่าย ซึ่งสิทธินี้จะไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้าน อบต.หรือว่าเทศบาล และรายการที่ 2 ค่าไฟฟ้าฟรี 315 บาท คลังก็มีการจ่ายให้เองโดยที่คุณไม่ต้องสำรองจ่ายเช่นกัน เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ครัวเรือนนั้นได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ใช้เกิน 315 บาทจะต้องชำระเองทั้งหมด ในวันที่ 4 ที่มีการโอนเงินเข้าบัตรคนจน จะตรงกับวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 โอนเข้ามา 1 รายการ จะเป็นในเรื่องของเงินเบี้ยความพิการ 200 บาท ซึ่งสามารถจะกดเงินสดได้สะสมได้ จะได้รับเฉพาะผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีอายุ 18 ปีขึ้นไปถึงจะได้รับเงินเพิ่ม 200 บาทนี้ ซึ่งจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาท ในทุกวันที่ 10 ของเดือนอยู่แล้ว รวมครั้งนี้ 200 บาทที่เพิ่มเข้ามาให้กับผู้พิการ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ คลังจะโอนเงินเข้าบัญชีเดียวกันกับคนที่เคยได้รับเบี้ยความพิการประจำเดือน 800 บาท ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกสบาย